เคยเจอปัญหางานพิมพ์ตัดมาแล้วตกขอบแบบนี้กันบ้างไหมคะ QR code แหว่งตัวหนังสือเกือบจะหายไปแล้ว เสร็จแล้วโรงพิมพ์ก็ไม่รับเคลมอีกบอกว่าไฟล์งานเราส่งไปเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้จะแก้ปัญหายังไงเรามาดูกันค่ะ คือเวลาพิมพ์งานเนี่ยมันจะมีการส่ายของเครื่องพิมพ์ของเครื่องตัดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเตรียมไฟล์เนี่ยเราก็เลยต้องเผื่อระยะต่างๆไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราต้องเผื่อระยะอะไรกันบ้าง ตามภาพตัวอย่างนะคะ ขนาดงานที่เราต้องการคือเส้นสีชมพูนะคะ คือระยะที่มีดจะตัดออกมาแล้วได้ขนาดงานที่เราต้องการพอดี ระยะแรกที่เราต้องเผื่อคือระยะเผื่อไดคัทหรือเผื่อตัดตกนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าระยะ bleeding นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรามีงานเนี่ยเราต้องขยายพื้นที่งานออกไปรอบนอกนะคะ เผื่อเวลาที่เครื่องตัดเนี่ยส่ายเบี้ยวซ้ายขวาเราจะได้ไม่เห็นขอบสีขาวของกระดาษนะคะ ส่วนต่อมาคือระยะปลอดภัยค่ะ เป็นเส้นด้านในสีเขียวนะคะ อย่างกรณีเคสตัวอย่างที่เราออกแบบค่ะ ระวาง QR code พอดีเส้นสีชมพูนะคะ เวลาตัดงานออกมาแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะแหว่งกินเข้ามาในเนื้องานทำให้ QR code เราแหว่งหายไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราวาง QR code เข้ามาในระยะสีเขียวแล้วงานตัดแหว่งไปเล็กน้อยนะคะ QR code เราก็ยังไม่แหว่งค่ะ มันก็จะยังอยู่ในระยะที่เราอ่านได้นะคะ ระยะเผื่อ bleeding กับระยะ safety เนี่ย โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 มิลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานนะคะ ที่เราทำจำลองขึ้นมาค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เห็นขอบสีขาวโผล่ขึ้นมานะคะ อันนี้คือในไฟล์งานนะคะ ไม่มีเผื่อระยะตัดตกหรือว่าระยะ bleeding มานะคะ ก็มีโอกาสที่ตัดงานเบี้ยวแล้วก็จะเห็นขอบขาวแบบนี้นะคะ งานจริงอาจจะไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้ แต่ก็คือเห็นเหมือนกันนะคะ อันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนว่ามีโอกาสงานเกิดขึ้นอะไรบ้างนะคะ ส่วนตัวอย่างต่อไปค่ะ อันนี้คืองานที่ไม่มี bleeding แล้วก็ไม่มีระยะ safety area นะคะ ก็คือจะเห็นทั้งขอบขาวฝั่งนี้ ส่วนระยะฝั่งนี้นะคะ ที่เราวาง artwork มาชิดขอบไดคัทเลยเนี่ย ก็จะตกขอบก็คือไม่มีระยะปลอดภัยด้วย งานก็จะแหว่งหายไปแบบนี้นะคะ วิธีแก้นะคะ ทางแรกก็คือ ใส่ขอบขาวรอบงานค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยได้ หรือว่าอาจจะใส่เป็นสีพื้นนะคะ กรณีที่เป็นรูปภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไฟล์มาเป็นIllustrator หรือโปรแกรมออกแบบอื่นๆนะคะ อาจจะพอแก้ไขช่วยเหลือได้นิดหน่อยนะคะ ส่วนตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ทั้งแถวอันนี้แถวล่างสุดนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างงานที่มีตัดตกแล้วก็ มีระยะปลอดภัยค่ะ คือตัวงานไม่ได้วางชิดขอบทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ มีระยะเว้นรอบข้างรอบงาน อย่างน้อยประมาณ 2 มิลนะคะ เราก็จะได้งานพิมพ์ที่สวยงามถูกใจ ใช้งานได้ไม่ต้องมีปัญหากับโรงพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธี ทำไฟล์งานที่มีระยะตัดตกและมีระยะปลอดภัยกันค่ะ โปรแกรมที่จะใช้วันนี้นะคะ จะเป็น Canva ค่ะ เป็นโปรแกรมออกแบบฟรีนะคะ ถ้าในส่วนของงานออกแบบที่ใช้โปรแกรม Adobe พวกนี้ก็คือสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวอย่าง เราจะใช้โปรแกรม Canva ค่ะ เข้า www.canva.com นะคะ แนะนำว่าให้ทำในคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าทำในแอปโทรศัพท์มือถือมันจะไม่สามารถตั้งค่า bleeding กับระยะปลอดภัยได้นะคะ พอเข้ามาแล้วให้เราเลือกไปที่เราจะออกแบบงานพิมพ์ค่ะ ไปที่ Print Product ค่ะ แล้วก็สมมุติว่าเราจะออกแบบนามบัตร ก็ไปที่ Business Card เสร็จแล้วให้มาที่ไฟล์นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ค่ะ ถ้าจะ create new design ก็สามารถ ระบุไซส์งานที่เราต้องการได้ ให้เลือกหน่วยเป็นเซนหรือมิลนะคะ สมมุติว่าไซส์นามบัตรคือ 5.5 คูณ 9 เซนนะคะ create new design อันนี้เป็นแนวตั้ง ตรงนี้นะคะแนะนำว่าให้เปิดให้หมดเลยค่ะ show ruler show guide show margin แล้วก็ show print bleed นะคะ มันจะโชว์ขึ้นมาเป็นขอบเป็นชั้นๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขอบนอกสุดที่เป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้ค่ะ ก็คือระยะ bleeding ที่เผื่อตัดตกนะคะ ระยะตรงเนี้ย เวลาพิมพ์เสร็จแล้วจะถูกตัดทิ้งออกไปนะคะ ขนาดงานจริงจะขนาดเท่าเส้นประด้านในค่ะ ส่วนระยะปลอดภัยของงานที่ตัวหนังสือหรือว่า artwork ส่วนสำคัญของเรานะคะ ควรจะอยู่ในกรอบด้านในตรงนี้นะคะ เวลางานพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย ตัดออกมางานจะได้ไม่ตกขอบแล้วก็แหว่งหายไปนะคะ เรามาลองดูตัวอย่างจริงกันนะคะ ว่าเลือกเป็นอันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวงานตรงเนี้ย ที่เป็นขอบสีชมพูตรงนี้จะถูกตัดขอบทิ้งไปนะคะ ส่วนอันนี้ตัวหนังสือเขาขยับให้เข้ามาอยู่ในระยะปลอดภัยแล้วนะคะ แต่ตัวหนังสือตรงนี้ค่ะยังเกินระยะตัดปลอดภัยออกไปอยู่ หมายความว่าถ้าเวลาที่เราส่งไฟล์งานให้โรงพิมพ์เนี่ย ถ้าเกิดว่างานพิมพ์ตัดเบี้ยวหรือว่าส่ายเยอะนะคะ ตัวหนังสือก็ยังมีโอกาสแหว่งได้อยู่ เราก็ขยับตัวหนังสือเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะช่วยได้ด้านล่างด้วยเหมือนกัน แค่นี้เองค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้งานพิมพ์ที่ส่งลงพิมพ์แล้วก็จะไม่ค่อยพบปัญหาแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ